สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกผมจะมารีวิวอาหารที่แต่ละคนชอบนะครับ
เนื่องจากเวลาพวกผมไม่ตรงกันนะครับ เลยต้องทำคลิปแยกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ไปครับ
เส้นกลางแน่นอนมันได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับ นี่ผมจะมารีวิว
แปดจุดห้า
แปดจุดห้า
อาหาร ในร้านเซเว่นกันนะครับ
อ่าแล้วบวกบวกเข้าไปสอง
เออ
แล้วบวกสอง
ลงมาเก้าก็ได้เอ้ยลงมาหกก็ได้อีกขึ้นไปแล้วมาดอน
นี่ครับไข่ตุ๋นครับกุ้ง
แบบอีกตั้งขีดไปแล้ว แล้วก็ลบเก้ามันถึงจะลงมาพอดีเอ้ยลบเก้าเหี้ยลบ
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนะครับ
มันจะลงมาพอดี
อันนี้ข้าวแกงกะหรี่ หมูคุโรบุตะครับ
ถ้านั่งกินมาได้สิบนาที
ต่อมาเป็น ไข่ตุ๋นครับกุ้งนะครับ อุ้ย น้ำมันกระชอกออกมาครับ อื้อหือ เด้งมาครับ อุ้ย นี่ครับ ต่อมาเป็นน้ำพริกปลาทู ตากากิมัส น้ำพริกปลาทูครับ
ฉันนึกว่าไข่ออนเซ็นมันจะเป็นเหลวๆ
กินก็ ไอติมหัวลำอ่ะ ล้ำล้ำลองกินดู
ไม่ใช่ไอติม
นี่ครับน้ำพริกปลาทู
โอ้โอ้โอ้จะลง
คู่กับข้าวแกงกะหรี่ อร่อยนะครับ เข้ากันได้ดี
สี่ อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยที
นี่ครับไข่ตุ๋นครับเด้งๆนะครับ อร่อยครับ ใครที่ยังไม่เคยชิม ไปหาซื้อได้ในเซเว่นครับ อร่อยมาก อร่อยจริงครับ ไม่ถึงสิบนาทีเลยนี่ ข้าวจะหมดละ แต่น้ำพริกไม่หมดนะครับ ไม่มีผักกับ อร่อย ข้าวทุกจานต้องทานให้หมดนะครับ นี่ครับ
อี
หมดเกลี้ยงนะครับ เหลือแค่น้ำพริกปลาทู เก็บไว้กินที่หอดีกว่าครับ เฉยๆโอเค ตกท้ายด้วยน้ำแมนซัมนะครับ กินแล้วหล่อ ยาวใหญ่ <laughs> ท้ายนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าข้าวแกงกะหรี่กับ ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นครับกุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะครับกับนี่ครับ ฝากไปตามกันได้นะครับในร้านเซเว่นนะครับไม่ใช่ช่องผมนะ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ใจเด็ด รหัสหนึ่งเก้าห้า วันนี้จะมานำเสนออาหาร นี่นะครับ ข้าวไก่ทอด สปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ แล้วก็ไข่ลวกนะครับ นี่นะครับหน้าตาของอาหาร
Wow.
เรามากินกันเลยนะครับ เริ่มจากข้าวไก่ทอดนะครับ ข้าวไก่ทอดก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่สปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปดูของคนอื่นต่อไปได้เลยนะครับ
อันแน่ถึงตาผมแล้วดิ ไปครับไปดูผมกัน สวัสดีครับผมนายณัฐภูมิ มาจินดานะครับรหัส สามตัวท้ายนะครับสองศูนย์ห้านะครับผมวันนี้จะมากินตัวนี้นะครับ สปาเกตตี้ไส้กรอกนะครับ จะมาลองกินแล้วนะครับ รสชาติจะออกไปเผ็ดๆเค็มๆนะครับ คำที่สอง อร่อยครับ
Oh my god! Wow!
คำที่สามนะครับ เผ็ด โอ้โห ผมทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าอันนี้มันก็เผ็ดนะครับ แต่คนกินเผ็ดอยู่แล้วก็น่าจะกินได้นะครับ ขอเวลากินสักพักนะครับ หมดแล้วนะครับ ส่วนตัวเต็มสิบผมให้แปดเต็มสิบนะครับ รสชาติจะออกไปเผ็ดๆ แล้วก็เค็มนิดๆนะครับ จะหอมใบโหระพา ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนายณัฐวัฒน์ ธีนะรหัสสองศูนย์หก วันนี้มารีวิว อาหารเซเว่นครับ แซนด์วิชสตรอเบอรี่กับ โฟร์โมสต์ นมสตรอเบอรี่ครับ เริ่มจากแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครับ มีไส้ข้างในครับ เริ่มชิมกัน หวานอมเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อร่อยครับ ขนมปังนุ่ม มีส่วนที่กรอบ อร่อยครับ ให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบครับ อืม ต่อไปเป็นนมสตรอเบอรี่ครับ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ หวานนิดหน่อย ให้คะแนนแปดเต็มสิบครับ ลองกินคู่กันนะครับ เพิ่มทวีคูณการ กินหอมสตรอเบอรี่และหวานสตรอเบอรี่บวกเข้าด้วยกันครับ อร่อยยิ่งขึ้นนะ ข้าวนี่เป็น สินค้าข้าวใหม่นะครับเซเว่นสตรอเบอรี่ ขอจบเพียงการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับผมนายวิทยาครับรหัสสองศูนย์แปดครับวันนี้ผมจะมารีวิวอาหารที่ตัวเองชอบนะครับก็คือไก่ย่างนะครับเดี๋ยวเอาโอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวกำลังจะออกไปซื้อ นะครับ ไปกันครับ ตอนนี้โอเคครับผมก็จะมาถึงร้านแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปหน้าร้านเลยนะครับ โอเคครับวันนี้มาถึงร้านแล้วนะครับ ไก่ย่างครับ มีปลาดุกย่างกับอะไรต่างๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ซื้อไก่ย่างมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับไก่ย่างครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวนะครับ นะครับนี่คือไก่ย่างนะครับเดี๋ยวเอาออกไว้ดู นี่คือไก่ย่างที่ผมชอบนะครับ มากินกันครับ หนังนะครับ อร่อย เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับเนี่ยอร่อย งั้นผมขอตัวกิน ไก่ย่างก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ บาย
สอนคำตุ้ยเลขที่ สิบแปด รหัส สองศูนย์สี่ ครับ แอล เก้า ผมจะมาทำสปาเกตตี้กันนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ใส่น้ำครับผม ขั้นที่สองนะครับ ใส่สปาเกตตี้ที่ตัวเองชอบกินลงไปครับ ส่วนขั้นที่สามครับ คนครับผม เอาให้แบบเอาให้มัน ไม่ให้ตัวมันติดเป็นก้อนกันนะครับ จากนั้นก็รอให้มันสุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำซอสของสปาเกตตี้ที่ตัวเองชอบกินก่อนกันนะครับ ขั้นนี้เราจะทำให้เนยมันละลายได้ที่ก่อนนะครับ ถ้าละลายได้ที่เมื่อไหร่เราจะใส่ซอสที่ตัวเองชอบกินใส่ลงไปครับ เราตอนนี้เราต้องรอชีสให้ละลายก่อน พอเนยละลายได้ที่แล้วครับ ใส่ซอสที่ตัวเองชอบครับ ส่วนผมที่ชอบซอสมากที่สุดคือมะเขือเทศครับ ใส่ ซอสที่ตัวเองใส่แล้วผสมกับเนยให้เข้ากันนะครับ แล้วขั้นตอนต่อต่อไปนี้คือให้ใส่ของที่ตัวเองจะตกแต่งนะครับ ส่วนผมจะใส่คือน้ำผึ้งนิดหน่อยครับ เอาให้มันหวานนิดหน่อยให้หอมน้ำผึ้ง ต่อไปใส่ไข่ให้ผมใส่ไข่ลงไปด้วยเพื่อความนี่เฉยๆครับ ให้มันยืดหยุ่น แล้วมาดูการซอสกับสปาเกตตี้กันนะครับ ว่ามันจะออกเป็นหน้าตาแบบไหนกันนะครับ และนี่ก็คือสปาเกตตี้ของผมนะครับ อาจารย์ครับ ผมทำสุดชีวิตแล้วครับ